ไม่ละเพคะพระบิดา
ดูสิ
ลูกยังไม่อยากมีคู่เพคะ
อ้าวแล้วหนูจะอยู่เป็นโสดทำไมล่ะลูกมีผัวน่ะดีนะลูก ดูแม่สินี่ ยังออกมาตั้ง7 คนเลย
อย่างนี้ก็เรียก
ทำไมไม่มี เออ
นี่เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพ่อจะหาผู้ชายแบบไม่ธรรมดามาให้เลือก เสนา
มีอีกไหม
ค่ะ
เจ้าเคยเห็นไหมวะผู้ชายที่พิเศษพิเศษไม่ธรรมดาเนี่ยมีอีกไหม
มีเจ้าค่ะ
มีใครวะ
อาหนอม
เนี่ยเหรอแปลกแล้วเหรอ
แปลกเจ้าค่ะอายุ80กว่ายังกินไม่ <laughs> รักเลยเจ้าค่ะ
เหรอ
อันนั้นไม่เอา
ฮะ
อ๋อมีอีกไหมหมดแล้วเหรอพระนครนี้หมดหรือยัง
ก็ อ๋อเดี๋ยวคือมันไม่ใช่คนน่ะ
อ้าว
ใคร
มันจะเรียกคนก็ไม่ถูกอ่ะ
มันเป็นยังไงวะ
แล้วมันเรียกอะไรล่ะ
มัน หมอแม่ไปค่ะ
อะไร
โอ้ย
ทำไมล่ะ
อย่าทรงกระพือที่ไปค่ะหม่อมฉันอยู่ข้างล่างหม่อมแม่ไม่ได้นุ่งผ้าเพิดน่ะ
โอ้ ลืม
หม่อมแม่เขยอหม่อมฉันก็
หมดหรือยังหมดหรือยัง
สายตาหม่อมฉันก็พยายามมันไม่ใช่คนน่ะมันจะเรียกคนก็ไม่ใช่อ่ะ
แล้วอะไรวะ
เฮ้ยมึงเล่นกับกูบ้างสิ
ไม่ค่ะ
ให้กูเล่นคนเดียวเลยไอ้แก่นั่นทิ้งกูแล้วอ่ะ
มันเป็นเหมือนตัวประหลาดไหมค่ะ ตัวมันดำเมือกเลยไหมค่ะไม่พูดไม่
แล้ว
ดำโฉ
จาบ้าใบ
ดำเหมือนมึงเนี่ยนะ อ้าวแล้วมึงไม่เรียกดำเหรอ
กูอุตส่าห์หลงชมว่าคนอื่นเขาเลิกไปหมดแล้วมึงยังเล่นอยู่อุตส่าห์ชม
อ้าว
ว่าเป็นคนรักศิลปะเสือกเรียกกูไอ้ดำอย่างนี้แล้ว มันดำยิ่งกับผมฉันน่ะ
มันดูไม่ได้เลยนะแม่
เหรอ
แล้วเขาเรียกยังไงวะ
ค่ะ
เขาเรียกเงาะ
เงาะเหรอ
เงาะเจ้าค่ะ
เฮ้ยแล้วมันเป็นไงกิโลละเท่าไหร่วะ
กิโลละโธ่ไอ้นั่นมันเงาะผลไม้
อ้าว
ไม่ใช่ไหมค่ะ
ก็กูจะไปรู้หรือเรียกเงาะ
เขาเรียกเงาะคือผมเผ้ามันหยิกยุ่ง
ลุงลังไม่หมด
ตัวดำฟันขาว
อ๋อ
ไม่ค่ะ
มันก็เรียกผมหยิกตัวดำฟันขาวไอ้นั่นยาว
อะไรวะ
อะไรวะ
กระบองกระบอง
อ๋อ
พอบอกยาวเลยอีนี่คึกเทียว
โล่งอก แหม กูโล่งอก
กระบองมันอยากมันไม่ใช่มนุษย์อะมันบ้าใบ้เล่นอยู่กับเด็กอยู่ที่ปลายนาน่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะเจ้าลองพามาให้ข้าดูหน่อยสิวะ
เอามาดูทำไมมันพูดจาภาษาคนไม่รู้เรื่องมันเป็นใบ้เป็นบ้า
อ้าว ก็เผื่อแม่รจนาสนใจบ้างล่ะ
จะบ้าแล้วหม่อมแม่นี่เป็นถึงนางกษัตริย์เป็นลูกกษัตริย์ไอ้
ใช่ไหมค่ะ
อ้าวก็อาจจะเห็นแปลกๆบ้างไงล่ะ
มันดูไม่ได้เลยไหมค่ะ
นี่แสดงว่าตัด
จะดีเลยไหมครับท่านตา
ทรงประชดนี่หว่านะ
ทรงประชด
อยากดูเหรอ
อยากดูเองพามันมาให้กูดูหน่อย
ไปเรียกธรรมดามาไม่ได้เพราะว่าต้องเอาดอกไม้แดงไปล่อ
อ้าวเหรอ
ต้องได้แต่ดอกไม้แดงไปล่อต้องให้คนที่รู้ชำนาญ ไปไอ้ไปบอกตาหนอม
ว่า
ไปล่อเงาะไม้ได้ไหมอยากดูใช่ไหมคะ
อ่ะไปเอามา
ให้ตาหนอมไปล่อเงาะไม้ได้
แกไปได้ไหม
ไปสิไอ้ชายกูก็ไปอ่ะ
ไป
ทางไหน
เมื่อนั้นท้าวสามนฟังแจ้ง เอ่ยแถลงไข ด้วยเดชะเทพเจ้าเขาดล ใจเอ่ยเผอิญให้กริ้วโกรธพระบุตรีเอ่ย จึงตรัสแก่ องค์อัคคชายา น้อยหรือรจนาเอ่ยลูกสาวสีเอ่ย เลือกคู่ดูใคร ไม่ใหญ่ ดีเอ่ยจนสิ้นชายไม่มีทั้งภาราเอ่ย เหลือแต่เงาะป่าเป็นบ้าใบ เอามาให้ มันเลือกเอ่ยสมน้ำหน้าเอ่ย ว่าพลางทางสั่ง เส
พะยะค่ะ
นา จงไปพาไอ้เงาะ มาไวๆเอ่ย
ไปนำตัวไอ้เงาะมาให้ข้าดูเร็วๆไป
ไปพามาแล้ว รออยู่ที่หน้าประตูแต่จะมาให้หมอแม่เลือกเหรอ
ไปเร็วๆตายแล้ว
เอาเข้ามาเลย
เอ๊ยยังไงประชด เอ้าเบิกตัวไอ้ง้อมา ไหนเงาะอ่ะ
เงาะมาเร็ว เฮ้ยมาแล้ว
ไหนเงาะ เฮ้ย กูเคยเห็นได้ท่าแบบเนี้ย
เฮ้ยเงาะมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว
ไหนอ่ะ
เดี๋ยว
ตาย
เงาะ เวลานี้เงาะโชคดีนะ รู้ไหม ดอกไม้แดงน่ะหมดต้นแล้ว เหลือดอกเดียวนี่
ทำไมอ่ะ
ที่มานี่เพราะทองใช่ไหม <laughs> ชอบใจรู้ไหมทองบาทเท่าไหร่2500เอ๊ะรู้ด้วย25,000รู้ด้วย เอ๊ะไอ้นี่มาเท่าไหร่นี่อยู่นี่ก่อนนะไปกราบทูลกราบทูลกราบทูลเลย
ฮะ งอมาเลยไอ้ดักไว้ดักไว้ไอ้เป็นพาดไอ้เป็นพาดมันไม่รู้ภาษาคนได้โปรดไหมค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ว่าไง
อยากจะดูมันไหมเจ้าค่ะ
เออ
มาแล้วเจ้าค่ะอยู่ข้างนอกแล้วเจ้าค่ะ
มาแล้วเหรอ
งั้นเดี๋ยวกูลงไปดูหน่อยวะ
พ่อตาจะไปดูเหรอ
ดูที่มันเป็นยังไงมันไม่เหมือนคนน่ะ
มาแล้วมาแล้วพี่ค่ะ
ถือดอกไม้
เมื่อเอ่ยเมื่อนั้น
อยู่นี่นะอยู่นี่อยู่นี่ อย่าซนอย่าซน
ท้าวสามนเห็นเงาะ แสนหมั่นไส้ ตัวลายคล้ายเสือที่ในไพรไม่กลัวใครใจกล้าถ้าดุดัน
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่อย่าซนอย่าซน
ผมหยิก ยุ่งเหยิงเหมือนเสิงฟัก
อย่าซนมาตรงนี้มานี่
หน้าตาตะระยัก มักกะสัน พระเดินกลับมาเสียงไม่
บ้า
อย่าไปดูไหมค่ะ
ดูมัน
อย่าไปดูไหมค่ะ
แล้วตรง
ว่ายังไงแล้วเพคะท่านตา
เดี๋ยวเอาดอกไม้ให้นี่
พันตรัสประชด
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
รจนาจงออกไปเลือกผู้ดูไอ้เงาะมันงามเหมาะเหลือใจ เป็นใบบาง เห็นจะชอบอารมณ์
มันซนจริงเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
สมหน้าตา นอกกษัตริย์จะมาไม่พอใจ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าซนอย่าซน
อย่าไปเสียเวลาเลยเพคะมันคงไม่เลือกหรอกเพคะท่านตา
อยู่ตรงนี้อยู่นี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เฮ้ย กุ้มใจลูกสาวคนนี้จังเลย
อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
เป็นยังไงล่ะคะไอ้เงาะน่ะ
ได้
รอตรงนี้ก่อน
อย่าเพิ่งเข้าไป
เดิน
ให้
โดนใจ
อย่าเพิ่งให้เข้าไปนะ
เออ
อยากจะใคร ดูเงาะ จำเพาะเป็น จึงตรัสกับพี่เลี้ยง กัลยา
โอ้ กว่าจะล่อมาได้ เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีก
ใช่แกเอาอะไรล่อมา
ก็นี่แหละ
ว่าหน้ามันปัญญาเย็น จะออกไป
กันไว้ก่อนนะอย่าให้เข้าไป
ดูเล่นก็เป็นไร ซึ่งบิดาเครื่องขัด รัดประชด ลืมไปหมด ไม่สงสัย เสด็จ
ออกไปเรารีบกลับมานะลูก
เชิญเสด็จพระยาค่ะหมอแม่ เฮ้ย
ว่าไงวะ
อย่าให้เพชรพลาดนะหมอแม่จะมาดูเงาะ
เออจะให้อยู่นี่
เออเดี๋ยว ย้
เฮ้ยเอาดอกไม้ล่อไว้ดอกไม้ล่อไว้
ายเข้าไปย้ายเข้าไป
ชอบดอกไม้
ย้ายเข้าไป
ล่อไว้จะได้ไม่สนใจผู้หญิง
เออ แล้วหนี จะ
ดอกไม้
นี่ดอกไม้ดอกไม้
นี่เยอะ
เดี๋ยว
ฟังมันไม่เหมือนคน
เฮ้ย
ฉันว่ามันไม่สนใจดอกไม้มันสนใจแกมากกว่า
ทำไมล่ะนี่กูไม่ใช่ดอกไม้
เฮ้ยดอกไม้อยู่นี่ดอกไม้
พ่ออย่าไปยุ่งนะอย่าไปตกใจไม่ได้นะไม่ได้ มาอยู่นี่